ครับ สวัสดีครับ มาพบกับ mynaliga Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนาฬิกา Casio Edifice นะครับ ซึ่งเป็นนาฬิกาสายสปอร์ตนะครับ แล้วก็ใช้กลไกก็คือเป็นระบบใส่ถ่านนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนถ่านทุกๆปีถึงสองปีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดมันหยุดเดินก็คือเปลี่ยนแค่นั้น แต่อายุการใช้งานก็ประมาณนี้ หนึ่งถึงสอง ปีนะครับ เปลี่ยนถ่าน ก็เป็นนาฬิกาใส่ถ่านเนี่ยจะเดินตรงตลอดนะครับ ไม่มีคำว่าเดินช้าหรือเดินเร็วนะครับ มันจะเดินตรงตลอดเวลานะครับผม แล้วก็นาฬิกาเรือนนี้เป็นระบบโครโนกราฟนะครับ สังเกตว่าจะมีวงอยู่สามวงที่หน้าปัดนะครับ ที่ สิบสองนาฬิกา ที่ เก้านาฬิกา และที่ หกนาฬิกานะครับ ก็วิธีใช้งานง่ายมากเลย วงบนเนี่ยคือเสี้ยววินาที วงล่างนี่คือวินาทีในการจับเวลา วงนี้นะครับคือหลักนาทีนะครับ กด start stop ปุ่มนี้แล้วก็ reset อ่าเดี๋ยวลองดู start เห็นไหมครับ เข็มเสี้ยววินาทีนี้มันจะวิ่งไวมากเลย เสี้ยววินาทีนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักวินาที ส่วนพอมันครบหนึ่งนาทีปุ๊บ เข็มนี้มันก็ดิกติ๊กหนึ่งติ๊ก ก็แปลว่าหนึ่งนาทีนะครับ ก็จับได้ทั้งหมด สี่สิบ นาทีนะครับ แล้วก็บอกวันที่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นนาฬิกาที่ราคาสมเหตุสมผลนะครับ พร้อมกับฟังก์ชันที่เต็มรูปแบบนะครับ จับเวลาได้นะครับ ราคาป้ายเนี่ยอยู่ เจ็ดพันสี่ร้อย นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่น อี เอฟ อาร์ ห้าสามเก้า บี เค นะครับ ส่วนราคาลดแล้วเนี่ยลดแบบน่าตกใจนะครับ ก็ลองไลน์สอบถามเข้ามาดูได้นะครับ เป็นตัวเรือนกับสายเนี่ยทำจาก stainless steel นะครับ รมดำนะครับผม นี่ดำทั้งเรือนเลยก็ใครที่แบบชอบนาฬิกาเรือนสีดำๆนะครับ ก็แนะนำเป็น Casio Edifice ตัวนี้เลย ราคาไม่แรงจับต้องได้ทุกคนนะครับ คือถ้าเกิดว่าอยู่ในยี่ห้อแปะยี่ห้อไซโก้เนี่ย ก็หลายหมื่นนะครับ หมื่นถึงสองหมื่น กับออปชันแบบนี้นะครับผม แต่เนี้ยยี่ห้อก็คือ Casio ก็เป็นแบรนด์ที่ลองไซโก้อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วน บานพับเนี่ยก็จะเหมือนไซโก้เลย บีบแล้วมันก็เด้งออกมานะครับ ของไซโก้คือบีบแล้วก็งัดนะครับ นี้บีบก็เด้งออกมาเลย ไม่ใช่ double lock นะครับ แล้วก็ฝาหลังเนี่ยเป็นแบบฝาเกลียวเหมือนไซโก้เลยนะครับ ทนทาน อันนี้ต้องยอมต้องยอมรับนะครับว่านาฬิกาคาซิโอทนทานในราคาประหยัด ทุกคนจับต้องได้ พร้อมกับหน้าปัดเนี่ยก็ทำให้มันดูหรูหราขึ้นมาก็คือมี marker สีทองนะครับ marker สีทองแล้วก็วงกลมเนี่ยก็เป็นสีทอง มันก็จะทำให้นาฬิกาเนี่ยดูหรูหรามากขึ้นนะครับ กระจกเนี่ยอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเอ่อไม่ใช่ไม่ใช่กระจก sapphire นะครับ ก็เป็นกระจกเคลือบแข็งธรรมดานะครับ แต่แต่ของเขาเนี่ยคือทนจริงนะครับผมผมใช้เกือบทุกยี่ห้อเลย ก็เลยรู้ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบรนด์นะครับ แนะนำว่าเป็นนาฬิกา Casio Edifice นะครับ ออปชั่นล้นๆในราคาในราคาที่ถูกนะครับผม โอเค ก็จบแล้วสำหรับการรีวิวนาฬิกา Casio Edifice นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชม ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ